สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
อบจ.ปทุมธานี จัด Art in Pathumthani นำศิลปะสะท้อนวิถีชีวิตและเอกลักษณ์ผู้คน ส่งผ่านภูมิปัญญาอันทรงคุณค่า ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองปทุม ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลล์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว Art in Pathumthani ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางรุชลาก ธูปกระจ่าง ตั้งวงเลิศ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นางสาวกัลยากมลรัตน์ ผู้อำนวยการด้านการตลาด นายอมรเทพ เพชรกำแพงแสน ที่ปรึกษาด้านการตลาด ผู้แทนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท นางลัษมา ธารีเกต วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี นางสาวกวรี อัมพสุวรรณ ประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว Art in Pathumthani ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ สามสิบ พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิ ครูศิลปิน คณาจารย์และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยาอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และ Red Lips Cafe and Art Space เพื่อให้เด็ก เยาวชน และประชาชน ได้มีโอกาสรับชม และเรียนรู้งานศิลปะหลากหลายแขนงอย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังเป็นพื้นที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีใจรักในศิลปะ ได้แสดงศักยภาพและความสามารถ นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดปทุมธานี ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดี และประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ภายในงานมีการจัดแสดงผลงานศิลปะแขนงต่างๆ ของศิลปินในจังหวัดปทุมธานี การออกบูธประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับศิลปะในจังหวัดปทุมธานี การแสดงดนตรี กิจกรรมเวิร์กช็อป โดยครูและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ โดยเปิดโอกาสให้เด็ก เยาวชน ประชาชน ร่วมกิจกรรม การเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับชาวจังหวัดปทุมธานี และกิจกรรมพิเศษในช่วงเดือนแห่ง Pride Month รวมถึงกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ตลอดงาน ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน